เราเจอตัวอะไรอะลูก
ไดโนเสาร์
อ๋อธาราต้องพาไปคืนแม่นะลูก โอ้โหไดโนเสาร์น่าสงสารจังเลยน่าจะหลงกับแม่เนาะที่สวนนงนุชใช่ไหม เดี๋ยวเราต้องพาไดโนเสาร์ไปคืนแม่นะต้องให้เจอแม่เฮ้ยธารา ช่วยด้วย มาช่วยดึงเร็วธาราช่วยดึงแม่ เราต้องไปหากันต่อ
ใช่ ใช่
ใช่เปล่าไปดูเร็ว ใช่ไหม ใช่ไหม
ซูซ่าซูซ่าซูซูซาซาปาทัง
ครับสวัสดีครับเพื่อนเพื่อน
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเราจะพามา
เพื่อนเพื่อนๆมาเที่ยวที่
สวนนงนุ
นงนุ
ช
ชไปกัน
เลย
เล ย ไปเดินเล่นกันลูกลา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  ไปเลยเดินเล่นเดินเล่น โอ้สนุกจังเลยสนุกจังเลยเอ้ยธารา เราเจอตัวอะไรอะลูก
ไดโนเสาร์
ธาราเจอลูกไดโนเสาร์ ธารา
นิ่มมาก
หน้าตาน่ารักมากเลยอ้าวไดโนเสาร์ แล้วพ่อแม่ไปไหนเนี่ย ธารา
เราต้องเอาจากไปเจอเจ้าของ
อ๋อธาราต้องพาไปคืนแม่นะลูก โอ้โหไดโนเสาร์น่าสงสารจังเลยน่าจะหลงกับแม่เนาะที่สวนนงนุชใช่ไหม เดี๋ยวเราต้องพาไดโนเสาร์ไปคืนแม่เนาะเนาะลูกเนาะไปเราไปเดินหาแม่ไดโนเสาร์กันดีกว่าแล้วเราจะไปทางไหนกันดีธาราว่าแม่ไดโนเสาร์อยู่ทางไหนอะ อืม
อยู่ทางนี้
ไปงั้นเราเดินหาแม่ไดโนเสาร์กันแล้ว
อยู่ทางนู้น
เอ้าทางนี้เหรอเอาไปงั้นไปทางนี้
ทางนู้นทางนี้
เอาทางไหนกันแน่
อันนี้อันนี้อันนี้
ไปไปจับไดโนเสาร์ดีๆนะน่าสงสารนะ
บอกบอกเขาก่อนเดี๋ยวพี่พาไปคืนแม่นะ
โอ้โห
แต่พี่พาไปซื้อแม่นะ
โอ้โหพัดหลงกับแม่ได้ยังไงเนี่ย น่าสงสารจังเล
เราเจอตัวเดียวสีแดง
ย ไปพาไดโนเสาร์ไปหาแม่กันเร็ว
เฮ้ยแต่แต่หน้าสาวมันน่ากลัวนะ
เจอไดโนเสาร์แล้วมาดูเร็วใช่หรือเปล่า
ไม่ใช
ใช่พ่อใช่แม่ไดโนเสาร์ตัวนี้หรือเปล่ามาดูที่เหมือนเปล่า
่
อืมไม่เหมือนนะใช่ไหมตัวนี้เรียกว่าโคโลลา ซอรัส
ซอ
อ๋อไม่ใช่ยังไม่ใช่นะ
ลา ยังไงบ๊ายบายนะ
ไปไปหากันต่อ
กันต่อ นั่ เจอแล้ว
ไหน ใช่หรือเปล่าไปดูซิใช่แม่หรือเปล่า
อ้าวไม่ไม่ใช่เพราะว่าต้องมีอันนี้งอก
ใช
งอกลงตรง่พื้น
แต่คล้ายๆเลยธาราคล้ายๆเลยนะแต่ตัวเนี้ยมีอันนี้ด้วยลูกนี่ มีอันเนี้ยเนี่ยเนี่ย ไม่น่าจะใช่และไม่เหมือนกันใช่ไหม
แต่ต้องมี
แต่ตัวเนี้ยไม่มี
แบบนี้
คล้ายๆแต่ไม่ใช่ตัวนี้เรียกว่าเอวาซอลาท็อป ตัวเนี้ยโอ้ยังไม่ใช่ ไปหากันต่อ
ใช่
โอ้ยเป็นยังไงบ้างคิดถึงแม่หรือเปล่า
อะไรนะ
อะไรลูกอันนี้อะไรเอ่ย
กิ้งก่า
อันนี้กิ้งก่า ยังไม่ใช่เนาะตัวเนี้ย กิ้งก่าแบบหลายสีมาก ไปกันต่อ อันนี้ล่ะลูกอันนี้ชื่อว่าอะไร ซีลีซอรัสตัวเนี้ยไม่ใช่คอยาว อันนี้เป็นไดโนเสาร์คอยาวเนาะ ส่วนตัวเนี้ยคิงคองมีลูกเกาะอยู่ข้างหลังด้วยธารามาดูนี่เร็ว โอ้ เนี่ยธาราพอลูกได้เจอแม่ก็เลยแบบเนี่ยรักแม่เลยใช่ไหมแต่เนี่ยตัวเนี้ยยังไม่เจอแม่ก็เลยร้องไห้เลยเนี่ย ธาราหมูเด้ง เอ้ยตัวนี้ดิตัวนี้นี่หมูเด้ง อันนี้แม่มะลิอันนี้หมูเด้ง
อันนี้แม่แม่มา
แม่มะลิกับหมูเด้งเอ้ยอย่าเอามือไปล้วงนะมันกัดนะ ไปแล้วขึ้นไปข้างบนแล้วไปกันต่อ เจอแล้วยัง
ไอ้น้ำกระเด็น้
เอ ยไปเร็วไปเร็วไปเร็ว เจอแม่ไดโนเสาร์หรือยังเนี่ย
ยังเลย
ไปเร็วๆลูกร้องไห้แล้วเดี๋ยวมืดนะถ้ามืดแล้วลูกไม่เจอแม่ลูกร้องไห้เลยนะลูกไดโนเสาร์อะลูก
สองสองที
ยังไม่เจอแม่ธาราลิงลิงอุลังอุตัง
นี่นะ
เอ้ยเหมือนจริงมากธารามาดูฟันมันนี่ เอ้ยขอจับมือหน่อย สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
โอเค โอ้น่ารักมากอุลังอุตัง ธาราตัวใหญ่มากมาดูไดโนเสาร์ตัวนี้นี่คือไดโนเสาร์นะ ใหญ่ไหม โอ้ใหญ่สุดนะลูกโอ้โห ธาราเราจะต้องเดินลอดใต้ท้องมันนะ ธาราระวังมันก้มหัวมากัดนะ มาเร็ว เดินมาเดินเงียบๆนะ ธาราเดินมาเงียบๆเร็วๆ เร็วๆเร็วๆเดินผ่านไปเร็ว ไปเร็วไปเร็วเอ้ยเร็ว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  เอ้ยอ้าวมาเจอแพะ โอ้แพะน่ารักจังเลยลูก อะไรนะลูก
หนูได้กินเหมือนไดโนเสาร์
จริงเหรอกลิ่นมันเป็นยังไงอะลูกไดโนเสาร์อะ
ที่มันแบบคุ้งๆอะ
คุ้นๆแสดงว่าใกล้ถึงแล้ว
นั่นไง
อันนั้นอันนั้นเป็นกิ้งก่าลูกกิ้งก่า ไปแล้วแสดงว่าธาราใกล้ถึงแล้วธาราได้กลิ่นไดโนเสาร์แล้วอะ เอ้ยมีหมาด้วยแต่มันเขียนว่าเชาเชานะลูกข้างล่างนั้นน่ะ เชาเชา หมาพันธุ์เชาเชาหรือเปล่า
หมาพังเช้า
น่าจะใช่ <laughs> ใช่ธาราจระเข้ใหญ่มากโอ้โหแม่ตัวใหญ่จริงโอ้ ใหญ่มากจระเข้
โอ้
ใหญ่มากอะธารา
ตัวนี้ยังไม่ถึงเลย <laughs> ยังไม่ถึงแม่ไดโนเสาร์ฉัน
ใกล้แล้วใกล้ถึงแม่ไดโนเสาร์แล้วไปดูที่ว่าใช่หรือเปล่าตัวเนี้ย ชื่อว่าเมอร์ดิวลีเซราทอป เหมือนกันหรือเปล่าเนี่ย ใช่แม่หนูหรือเปล่าลูก ไดโนเสาร์ตัวน้อยบอกไม่ใช่ไม่ใช่ หนูจะต้องมีนอตรงนี้แต่แม่หนูเนี่ยตรงเนี้ยไม่ใช่แม่หนูจะต้องมีนอใหญ่กว่านี้ไดโนเสาร์บอก
โอเค
โอเค ไปหาแม่กันต่อแล้วโอเค <laughs> โอ้โหไปเร็วไปเร็วบาริโอนิกลูก กำลังกินปลาอยู่เลยโอ้โห เดี๋ยวปลาดึงออกมาดิ โอ้โหไม่ออกแล้วมันคาบแน่นเลยลูก คาบแน่นนะดึงปลาไม่ออกเอ้ยระวังตกนะลูก <laughs> โอเคไปกันต่อ โอ้ยธารามีเสียงไดโนเสาร์ร้องน่ากลัวเนี่ยตัวนี้เองที่มันคาบลูกไดโนเสาร์ธารากอดไว้แน่นๆนะ ธารากอดลูกไดโนเสาร์ไว้แน่นๆนะต้องให้เจอแม่เฮ้ยธารา ช่วยด้วยมาช่วยดึงเร็วธาราช่วยดึงแม่ ดึงแม่ดึงแม่เอ้ยดีนะดึงทันนะแม่ ไม่อย่างนั้นแม่โดนจระเข้กัดแขน เฮ้ยมันคือไดโนเสาร์จระเข้ ใช่จระเข้ก็เป็นไดโนเสาร์แต่ยังมีชีวิตอยู่จนถึงทุกวันนี้ ใช่ ไปธาราลองไปหาแม่ไดโนเสาร์กันต่อเร็ว ยังไม่เจอเลยเนาะลูกเนาะ เมื่อไหร่จะเจอสักทีนะธาราเหนื่อยแล้วเนี่ย หายังไงก็หาไม่เจอ ใครก็ได้ช่วยด้วยไดโนเสาร์ตัวไหนก็ได้ช่วยบอกหน่อยเถอะ
จะไปอะไรหรือเปล่า
ใช่ไหมลองไปถามเร็ว โอ้โหตัวใหญ่มากตัวเท่าฟ้าเลยไดโนเสาร์วะธารา อ่าเราใกล้จะเจอแม่มันแล้วใกล้จะเจอแม่ไดโนเสาร์แล้วลูกไปแล้วเดินต่อเร็ว อีกนิดเดียวทนไหวไหม ยังไหวอยู่นะธาราเหนื่อยหรือเปล่าเนี่ยไม่เหนื่อยนะเพื่อนี่ไปดูเร็วใช่ไหมไปดูตัวนี้เร็ว ที่ธาราบอกว่าใช่อะไปดูก่อนเร็วว่าเหมือนหรือเปล่า นั่นไงเจอแม่แล้วแม่ไดโนเสาร์ไปดูเร็วใช่ไหม ชื่อว่า นาซูโทซอลาท็อป
ใช
ธาราใช่หรือเปล่ามาดูก่อนว่าเหมือนหรือเปล่า
่
แม่ใช่ใช่ลูกแม่ไหมเนี่ย อ้าวแม่บอกว่าไม่ใช่ธาราเพราะว่าจะต้องมี มีตรงเนี้ยแต่เนี้ยไม่มีไม่ใช่ เราต้องไปหากันต่อ เราต้องไปหากันต่อ
ใช่ ใช่
ใช่เปล่าไปดูเร็ว ใช่ไหม ใช่ไหม รอก่อน ธารารอด้วย ไปไปดูดิ
อาปาได้ตั้งไหนแม่
ไปดูแล้วเจอแม่แล้
ภารกิจสำเร็จ
วโอ้โหใช่หรือเปล่าไปดูก่อนเหมือนกันหรือเปล่า
แต่มันต้องมีหูนะ
ไหน
แต่ต้องมีหูนะ
มาดูก่อนมาดูก่อนนี่มาดูตัวนี้นี่ ใช่แม่หรือเปล่า ใช่แม่หนูหรือเปล่า ใช่ไหมชื่อว่าอะไรอะตัวชื่ออยู่ไหนอะแม่
โทโรซอรัส
ชื่อว่าโทโลซอรัสโอ้โห ธาราเจอแม่แล้ว โอเคงั้นวางไว้เลยนะอ่าโอ้โห เนี่ยคิดถึงแม่จังเลยอาธาราไปวางไว้เอาไปวางไว้ใกล้ๆแม่โอเคธาราเอาไปคืนแม่ก่อน เอาไดโนเสาร์ไปคืนแม่ก่อนลูกโอ้โหน่าสงสารได้เจอแม่สักที โอเค bye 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 ก่อน bye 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 ไดโนเสาร์ก่อน bye bye เดี๋ยวพี่ธารากลับก่อนนะ bye bye นะ เดี๋ยวว่างๆพี่ธารามาเยี่ยมนะมาหาใหม่นะ โอเค โหได้เจอแม่สักทีเนาะภารกิจสำเร็จหรือยัง
สำเร็จแล้ว
โอเค เอาวันนี้วันนี้เรากลับแล้วโอเคเนาะอ่ะบอกเพื่อนๆก่อนเร็ว
เอาเครื่อง
ฝากเพื่อนๆ
เพื่อนกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องธาราด้วยนะคะบ๊ายบาย
bye bye โอ้โห โอ้โหโอ้โห